สวัสดีครับผมก็พาท่านผู้ชมมาที่ตลาดวัดแขกสีลมนะครับ อันนี้ผมเดินเข้าจากซอย ประดิษฐ์นะครับ ด้านหลังของถนนสุริวงศ์นะครับ จริงๆแล้วซอยนี้จะเริ่มต้นตั้งแต่ ตรงข้ามกับวัดแขกนะครับ ถนนสีลมซอยสีลม 20 นะครับ สามารถเดินเข้ามาจากทางนั้นได้นะครับ แล้วก็จะทะลุมาทางซอยปากซอยทางสุริวงศ์นะครับ ก็เป็นซอยประดิษฐ์นะครับ ซอยวัดแขกสีลมนะครับ สมัยก่อนนะครับ ย้อนไปหลายปีนะ ซอยนี้จะเป็นซอยที่เงียบเหงามากนะ ไม่ใช่ซอย คึกคักหรือว่าซอยธุรกิจขนาดนี้นะครับ มีร้านค้าร้านขายนิดหน่อยนะ แต่ ตรงกันข้ามนะครับ ทุกวันนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับ เริ่มมีกลุ่มของพ่อค้าแม่ค้านะครับ ที่มาขายผลไม้นะครับ มาเริ่มต้นจุดประกายก่อนนะครับ เริ่ม มีรถผลไม้รถเข็นนะครับ เนี่ยประมาณนี้นะครับ มาจับจองพื้นที่นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ มาเยอะ แล้วก็เทศกิจก็จะมาจัดระเบียบนะครับ ในการ จัดวางหรือมีค่าที่ในการวางนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นพื้นที่ตรงนี้ก็กลายเป็นพื้นที่ธุรกิจนะ <laughs> พื้นที่ค้าขายในช่วงเช้านะครับ ตลาดวัดแขกคึกคักทุกวันนะครับ ไม่มีวันหยุดด้วยนะครับ อ๋อ ช่วงหลังก็จะมีการประกาศจาก เทศกิจนะครับคือวันจันทร์ต้อง ทุกคนจะต้องหยุดนะครับหยุดขายนะครับจริงๆแล้วตรงนี้ก็ให้ความร่วมมือนะครับ ถึงไม่ให้ความร่วมมือก็เทศกิจก็จับนะครับ แล้วหลังจากนั้นพ่อค้าแม่ค้าก็คือตั้งล้ำนะครับท่านผู้ชมเห็นขีดสีขาวสองฝั่งไหม อันนี้คือข้อกำหนดของเทศกิจนะครับในการตั้งวางไม่ให้เลยพื้นที่สีขาวตรงนี้ นะครับนี่ก็อาจจะมีเหลื่อมล้ำมาบ้างแต่จริงๆแล้วต้องตามกฎ คือสมัยก่อนคนก็เริ่มมาขายเยอะนะครับพ่อค้าแม่ค้าก็เริ่มดันพื้นที่ออกมานอกถนนนะ คือพูดง่ายๆจากช่องที่กว้างๆรถสามารถสวนกันได้ก็เดินแทบจะไม่ได้นะครับก็คือไม่มีความเป็นระเบียบนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็ร้านค้าร้านขายนะครับแล้วก็ พลุกพล่านไปด้วยนักท่องเที่ยวนะครับกลุ่มที่เขามา จัดกลุ่มเหมือนมาจ่ายตลาดนะครับท่านผู้ชมนี่ จะเห็นว่ามีไกด์นำทางนะครับนำพามาซื้อของ ที่ตลาดนี้แบบทุกวันนะคือคึกคักมากและต่างชาติก็ชอบมาก และตลาดที่นี่นะครับสะอาดสะอ้านนะครับไม่สกปรกนะครับ คือดูเป็นระเบียบมากอะนะฮะต้องชื่นชม เขตนะครับที่จัดการ กับพ่อค้าแม่ค้าให้ค้าขายแบบ สะอาดสะอ้านมีพื้นที่ในการเดินนะครับนี่ดูสังเกตจากพื้นนะครับคือพื้นสะอาดมากนะแล้วก็ มีความเป็นระเบียบนะ ไม่แออัดจนเกินไปนะครับ ร้านค้าร้านขายนี่คือเกี่ยวกับผลไม้นี่คือเยอะมากท่านผู้ชมนะ สำหรับนักท่องเที่ยวก็ชอบนะครับคือมาชิมผลไม้นะครับมีคนพามาแล้วก็ ซื้อผัก เนี่ยญี่ปุ่นเกาหลีนะครับส่วนมากนะ ผลไม้นะครับที่นี่ก็ขึ้นชื่อเรื่อง ตลาดผลไม้แล้วก็กับข้าวนะครับ อาหารอร่อยแล้วก็จะมี ร้านที่เขาเป็น ช็อปเล็กๆนะครับมาตั้ง หมุนเวียนเปลี่ยนไปทุกวันนะครับนะผลไม้นี้ไม่ต้องพูดถึงเลยผลไม้นี่เยอะมากนะตลาดที่นี่แล้วก็ ของสดใหม่ทุกวันนะครับรับรองนะเพราะว่าเขาจะไปรับจากตลาดไทยมาโดยตรง แล้วก็มาขายในราคาที่ไม่แพงนะ ถึงจะเป็นย่านสีลมแต่ผลไม้ที่นี่ราคาถูกมากนะถูกกว่าที่อื่นด้วย นะครับแล้วก็สดใหม่ด้วยนะครับ รับรองนะกับข้าวก็อร่อยนะหลายร้านนะครับเนี่ย นี่เรากำลังจะเดินทะลุไปทาง ซอยสีลม20นะครับจริงๆแล้วผมควรเดินจากปากซอยเข้ามานะแต่วันนี้ผมเดินย้อนหลังไปนะครับนี่ สังเกตดูนะครับผลไม้นะครับผลไม้เยอะเยอะมากตามฤดูกาลเลยบางทีก็นอกฤดูกาลก็มีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผลไม้ไหว้นะครับหน้าตรุษจีนเทศกาลนี่คือ ที่นี่มาที่นี่ได้เลยนะครับไก่ต้มขนมนมเนยนะ ส่วนค่าที่ผมคิดว่าน่า จะหนักหนาอยู่นะครับเพราะว่ามันเป็นย่านธุรกิจของสีลมนะครับตรงนี้ นะครับค่าที่ก็คงจะแพงเอาการอยู่นะครับนี้ ร้านผลไม้นะครับมีให้เลือกหลากหลายร้านมากนะ ราคาก็แข่งขันกันประมาณหนึ่งนะครับขายตามราคามาตรฐานเลยนะครับนี่ อยากจะซื้อไปไหว้ตรุษจีนวัน ศาสตร์จีนวันไหว้วันพระนะครับ กับข้าวผลไม้ที่นี่ก็เรียกว่าจัดเต็มนะครับร้านดังร้านอร่อยหลายร้านก็อยู่ที่นี่แหละครับใน ตลาดวัดแขกสีลมนะครับดูสังเกตดูนะครับเขตที่เขาขีดเส้นขาวนี่คือห้ามล้ำออกมานะครับท่านผู้ชม ซึ่งเมื่อก่อนแม่ค้าพ่อค้าก็ อาจจะเห็นแก่ตัวกันบ้างนะครับคือเขาเปิดให้ขายก็คือขายแม่งเต็มที่เลยแทบจะไม่มีทางเดินนะ เนี่ยนะครับอันนี้ก็ถือว่าจัดเข้าไป ในส่วนข้างในนะ ร้านขายกล้วยขายผลไม้นะครับ มีร้านก๋วยจั๊บน้ำข้นข้าวขาหมู ก๋วยเตี๋ยวเจ้าอร่อยนะครับแล้วก็ ไก่ทอดกุ้งทอดนะครับกับข้าวเมนู เร่งด่วนนะครับข้าวกล่อง25 บาทก็มีนะครับ ร้านกับข้าวด้านในนี่ก็หลายร้านนะครับอันนี้ร้านเจ๊สมร้านน้องอ๋อยนะครับร้าน หลายๆร้านนะครับที่ขึ้นชื่อแล้วก็มีขาหมูในชัยนะครับก๋วยจั๊บน้ำข้นในชัยอยู่ ในซอยนี้ด้วยนะครับ คือคนจะไม่ค่อยเดินในตลาดเลยนะจริงๆแล้วมีตลาดนะครับด้านในเนี่ยฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้จะเป็นตลาดสดของตลาดวัดแขกนะมีขายเนื้อหมูเนื้อไก่เนื้อแพะเนื้อแกะอยู่ในนี้นะครับแต่ว่า คนไม่ค่อยจะเดินนะคือแม่ค้าพ่อค้าก็จะออกมาขายด้านนอกแบบนี้นะครับนี่อันนี้คือบรรยากาศด้านนอกนะครับ อันนี้หน้าตลาดเลยนะข้างในนึงก็จะเป็นตลาดนะครับ เป็นตลาดสดขายพวก หมูสดนี่ร้าน น้องอ๋อยร้านก๋วยจั๊บในใช้น้ำข้นในใช้ก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้นะครับ อันนี้เรากำลังเดินออกไป นอก สู่ถนนสีลมนะครับฝั่งตรงข้ามก็จะเป็น วัดแขกสีลมนะครับ หรือวัด พ <coughs> ระแม่อุมาเทวีนะครับซึ่งจะมี งานแห่นวราตรีในวันที่2 ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับท่านผู้ชมก็ถ้าใคร ว่างหรือศรัทธาจริงๆก็มา ร่วมงานมารับชมขบวนแห่ได้นะครับก็มีการปิดถนนสีลมนะครับผมก็คงจะต้อง รีวิวถ่ายคลิปมาให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ อันนี้คือผมเดินทะลุออกมาตรง ปากซอยนะครับตรงนี้ถนนสีลมนะครับท่านผู้ชมแล้วก็จะ ป้ายตรงนี้คือ ซอยสีลม20นะครับแล้วก็ สามารถเดินเข้า ในซอยตลาดวัดแขกตรงนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็เป็นส่วนของ ด้านหน้าของวัดแขกสีลมนะครับ ฝั่งนั้นก็เป็น วัดพระแม่อุมาเทวีนะครับ หรือวัดแขกสีลมที่พวกเรารู้จักกันนะครับ ก็อาหารของอร่อยนี้ที่นี่ ทำใหม่ทำสดกันนะครับ ผลไม้นี่ก็ จัดหนักจัดเต็มนะครับท่านผู้ชม นะสำหรับท่านที่อยากได้ของไหว้นี่ นะครับ ก็ขอเชิญนะครับท่านผู้ชมสำหรับท่านที่อยากมาเดิน ซื้อของในซอยวัดแขกสีลมนะครับ เปิดทุกวันปิดวันจันทร์วันเดียวนะครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ